รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม สุดสุด concert ในวันนี้เราจะไปมันกับเหล่าสุดๆของแขกรับเชิญ ที่แต่ละคอนเสิร์ตก็ขนเอาความพิเศษกันมาเพียบ เพราะแขกรับเชิญก็คือไฮไลท์สำคัญของคอนเสิร์ตนะครับเรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แต่ละคอนเสิร์ตเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะ
สมชายเข็มกัดครับ
เริ่มต้นกันด้วย guest หล่อสุดๆ กับเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับจากเวทีของออฟปองศักดิ์ครับ ซึ่งนักร้องแต่ละคนเนี่ยก็จะมีวิธีเลือกแขกรับเชิญด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน บางคนก็เลือกเอาไอดอลของตัวเอง หรือเลือกเพื่อนสนิทที่ไม่ได้แจมด้วยกันมานานแล้ว แต่สำหรับออฟปองศักดิ์คงไม่ได้เชิญพระเอกหล่อคมเข้มอย่างพี่เวียร์เนี่ยมาขึ้นเวทีเพราะเป็นไอดอลแน่ๆ แล้วงานนี้ออฟจะเชิญเพราะอะไรนะ มันต้องมีอะไรในใจแน่นอน
ชอบพี่เวียร์เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็วันนั้นมีโอกาสได้ไปดูคอนเสิร์ตของพี่ออฟที่มีพี่เวียร์เนี่ยเป็นแขกรับเชิญพี่เวียร์เต้นดีมากคือแบบไม่คิดว่าพี่เวียร์จะเต้นได้ขนาดนี้ค่ะ
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ ไม่คิดว่าพระเอกหล่อๆเข้มๆแบบพี่เวียนี่จะเต้นเก่งขนาดนี้นะคะ สุดๆไปเลยค่ะ อยากไปค่ะ เสียดายไม่ได้ไป
ก็เห็นซุบซิบซุบซิบว่าพี่เป็นหรือไม่เป็น ใช่ไหม ก็เห็นสงสัยสงสัยที่ไม่เคยรักใคร สักที
ไม่อยากให้น้องเอาไปนอนข้องใจทำไมไม่เอาไหนทำอะไรไม่เป็น ที่อยากจะรู้ก็จะชวนเข้ามาจะสิปากว่ามันก็ไม่เท่าตาเห็น
ก็ลองสิจ้านะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครที่นี้
ก็ลองสิจ้านะจ๊ะจะมีปัญหาอะไรก็จะได้เคลียร์สักที รักกันเลยพี่ไม่เคยอ้อมค้อม ก็น้องเข้ามาใกล้ๆสักที เดี๋ยวน้องก็จะรู้ ฉันชวนมาแกะก้อนเกลือไม่มีวันเบื่อรับรองหัวใจดีเด่นเหรียญทองถ้าหากได้มองก็คงจะเห็น รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ ผู้รอแต่เธอเมื่อไรจึงจะสนอง รับรักกันไหมหัวใจมันอยากจะตีตราจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ ฉันคนนี้ไม่มีเหมือนเขาคนนั้นนะ และเขาคนนั้นไม่มีเหมือนฉันคนนี้ เขาคนนั้นจะเอาอะไรก็มีฉันคนนี้ก็มีเพียงตัวเก็บงา
เธอรักกับเขาสบายอะไรอย่างนั้น เธอรักกับฉันได้เจออะไรอย่างเขา รู้เอาไว้ว่าใจฉันนั้นไม่เบา ถ้ามองยาวก็มีอะไรให้ดู
ฉันชวนมากับก้อนเกลือไม่มีวันเบื่อรับรองหัวใจดีเด่นเหรียญทองถ้าหากได้ลองก็คงจะเห็น
รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ รอแต่เธอเมื่อไรถึงจะสมอง
รักกันไหม
หัวใจมันอยากจะตีตราจองเธอได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้
ฉันชวนมาแต่ก้อนเกลือไม่มีวันเบื่อรับรองหัวใจดีเด่นเหรี ทองถ้าหากได้มองก็คงจะเห็น รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ ว่าแต่เธอเมื่อไรที่จะสนอง รักกันไหมหัวใจมันอยากจะตีตราจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ ว่าแต่เธอเมื่อไรที่จะสนองรักกันไหมหัวใจมันอยากจะจองจองจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้
ออฟ
ปล่อยก่อนได้ไหม
ออฟ
พี่เวีย
ครับ
ปล่อยก่อนได้ไหม
ออฟ
เอ๊ะ พี่เวียค่ะ ปกติ receiver เขาใส่ไว้ข้างหลังไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับผมมันไม่ใช่ฮะ
เอ๊ะเอาเมื่อกี้ไม่ใช่ receiver ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับผม
อ๋อ
มันหลุดเข้าไปเหรอครับ
มันไม่ได้หลุดเข้าไปมันคาเฉยๆค่ะ พี่เวียผ้าครับ ไม่ต้องอิจฉาหรอก ไว้มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองก่อนแล้วค่อยอิจฉาแล้วกัน คนบ้าอะไรไม่รู้อ่ะ หล่อชิบเป่งเลยว่ะ พี่เวียจ๋า
ครับ
คิดไงถึงมาคะ พี่เวียก็รู้อยู่แล้วว่ามากับออฟ มีแต่โดนกับโดนนะคะ
ไม่จริงๆออฟเชื่อไหม
จ๋า
10 ปีใช่ไหมครับที่คอนเสิร์ตนี้จริงๆก็เป็น10
ครับผม
ปีของผมเหมือนกัน ผมเข้าวงการบันเทิงมา10 ปี ก็คงเท่ากันกับออฟเหมือนกันขอเสียงปรบมือให้กับ10 ปีของพวกเราหน่อยครับ
เฮ้
พวกเราดูเด็กขึ้นนะครับ
พี่เวีย เด็กแบบธรรมชาติค่ะ ของออฟนี่ก็ ฟิลเลอร์บ้างโบท็อกบ้างก็แล้วแต่
ไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องปกติครับสวยงามนะครับก็จริงๆก็ต้องขอบคุณออฟมากๆนะครับที่ให้เกียรติผมมาเป็น
ยินดีมากครับพี่เวีย
guest เป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเล่นละครมา10 ปี
ครับ
มองตานางเอกมาไม่รู้กี่ร้อยคนแล้ว เมื่อกี้นี้ มองตาออฟผมโคตรฟินเลย
บอกเลยนะ ถึงแม้ว่าความน่ารักจะสู้น้องมินไม่ได้ แต่ถ้าได้ชิมอ่ะ มีอ้วกนะคะ
ครับ ให้พี่ทำอะไรออฟ
อันนี้เขาเขินจริงนะ
ให้พี่ทำอะไรครับ
พี่เวีย คนดูอยากเห็นไหม
ครับ
เดี๋ยวไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ต้องคิดว่าออฟจะให้ทำอะไรขนาดนั้นออฟแค่ให้หอมแก้มออฟเฉยๆ
ครับ
เอาหน้าถือว่าทำบุญ
โอเค
พี่เวียสปิริตดีวะที่กับนางเอกหลายๆคนยังหอมได้เลย
ครับ โอ้ไม่น่าพูดเลยเมื่อกี้โอเค หอมตรงไหนครับ
อ่ะแกฮะ แล้วแต่พี่เวียจะเลือกเลย
โอเค เพื่อเป็นเกียรติประวัตินะครับ10 ปีเวียร์ ศุกลวัฒน์ โอเคออฟ ขออนุญาตนะครับ ออฟโอเคนะ
ไม่โอเค
ทำไมอะเอางี้แล้วกันเมื่อกี้พี่หอมออฟไปแล้ว ไม่เป็นไรเรา
คนกันเองนะ
นะ คงกันเอง
เราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้ว
ถือว่าเป็นของขวัญครบรอบ10 ปีของเราสองคนแล้วกันครับ
และเราสองคนก็จะมีปีที่11แล้วก็ปีที่20ต่อไปเรื่อยๆขอบคุณทุกๆคนที่มางานของเรานะครับ พี่เวียถอยหลังมาหน่อยได้ไหมอะ
ครับครับ
ออฟเตี้ย คุณผู้ชม บอกตรงนะ
ครับ
น้ำเดินไม่รู้เรื่องเลยอะ เอางี้ดีกว่าครับวันนี้อยากจะบอกว่าขอบคุณพี่เวียมากๆจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่เวียทำเป็นสปิริตที่ดีมากๆขอบคุณมากๆจริงๆที่ให้เกียรติออกมา
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับกลายเป็นเรื่องดีนะครับผม
ใช่
ครับเรากลับเข้ามาสู่เรื่องนี้ครับ
ใช่ครับก็ขอบคุณพี่เวียมากๆจริงๆแล้วคือเราจะบอกว่าพี่เวียเป็นคนตั้งใจมากๆครับแล้วก็เราจะเห็นได้ตั้งแต่ตอน
ครับ
Give Me Five Concert แล้วและรวมถึงครั้งนี้ด้วยเหมือนกันต่อให้พี่เวียจะมาแล้วเปลืองตัวขนาดนี้ก็ตามแต่พี่เวียก็ยอม
ครับ ครับ
เอาอย่างนี้ละกัน ขออนุญาตไปต่อกันหลังเวทีนะ ขอบคุณพี่เวียด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณครับไปเถอะไปเถอะไป
คิดก็คิดอยู่ว่าสักวัน มันจะต้องเคย ก็ลองลองลองมันซะเลย ฉันเลยโอเค
เจ็บช้ำอย่างไร ฉันรู้ฉันเคยได้เจอ และครั้งนี้ที่มาพบเธอ ก็เพราะความเข้าใจ